15. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เมื่อคุณอยากกินอะไรหวานๆ คุณมักจะอยากดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้สักกระป๋อง ถึงอย่างนั้นคุณตั้งใจจะลดน้ำหนัก คุณก็ต้องหยุดเสพติดความหวานแบบนี้ได้แล้ว มันได้รับการพิสูจน์โดยแพทย์จากภาควิชาโภชนาการของสถาบันสาธารณสุขฮาร์วาร์ดว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล มีส่วนทำให้น้ำหนักเกินและเป็นโรคอ้วน 14. ดื่มชาเขียว คุณต้องการเผาผลาญไขมันมากขึ้นหรือเปล่า ดร.มาร์กาเร็ต เวสเทอร์เทิร์พลานเทงกาจากมหาวิทยาลัยมาสทริชกล่าวว่าการดื่มชาเขียวอาจช่วยได้ เพราะมันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแคทีชิน ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการเผาผลาญไขมัน 13. ซ่อนอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ใช้กฎนี้กับอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ พ้นจากสายตา พ้นจากใจ จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอไฮโอ คุณอยากกินของว่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น เมื่อมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม การค้นพบนี้แพทย์ที่มหาวิทยาลัยคอนเนล และศูนย์วิจัยทางเทคนิค VTT ของฟินแลนด์ได้ถูกยืนยัน โดยในการวิจัยของพวกเขาเก็บอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพไว้ในตู้ และอย่าวางบนเคาน์เตอร์ คุณเปลี่ยนไปใช้ตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพ เช่นผลไม้สักชาม ถ้าคุณหยุดกินของว่างไม่ได้จริงๆ 12. แปรงฟันบ่อยขึ้น การแปรงฟันไม่ได้แค่ทำความสะอาดฟันเท่านั้น นอกจากนี้ยังช่วยในการต่อสู้กับน้ำหนักส่วนเกินได้ ถ้าคุณแปรงฟันในระหว่างวัน ผู้คนประมาณ 15,000 คน เข้าร่วมในโครงการวิจัยที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยแคทอลิกแห่งเกาหลี และมหาวิทยาลัยเกาหลี การวิจัยพบว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างการแปรงฟัน และการลดน้ำหนัก ยาสีฟันจะกำจัดอาหารที่เหลือออกจากปากของคุณ และจะหยุดการสื่อสารกับตัวรับของเรา สมองของเราจะได้รับสัญญาณที่บอกว่ามื้อเที่ยงจบลงแล้ว 11. หัวเราะมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องตลก การหัวเราะอย่างจริงจัง ใช้พลังงานเท่าๆกับการเดิน เพราะมันใช้กล้ามเนื้อต่างๆ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อท้อง ข้อมูลที่รวบรวมโดยทีมนักวิจัย จากภาควิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์แสดงให้เห็นว่าการหัวเราะ 10-15 นาทีต่อวัน เผาผลาญแคลอรี่ได้ 10-40 แคลอรี่ เพราะงั้นเราขอแนะนำให้คุณดูรายการตลกมากขึ้น รายการตลกที่คุณกำลังดูอยู่ไม่ตลกเท่าไหร่งั้นเหรอ สมัครชมรมโยคะหัวเราะแทนสิ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ปัจจุบันมีประมาณ 6,000 กลุ่มทั่วโลก เสียงหัวเราะเป็นยาที่ดีที่สุดแน่นอน 10. ดื่มน้ำมากขึ้น เราได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่าว่าการดื่มน้ำไม่เพียงพอจะช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันได้ ถ้าคุณไม่มั่นใจ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮัมโบลต์และสถาบันโภชนาการมนุษย์แห่งเยอรมัน ได้วิจัยหัวข้อนี้ พวกเขาขอให้ผู้เข้าร่วมการวิจัยดื่มน้ำ2แก้วใหญ่ มันทำให้การเผาผลาญของพวกเขาเร็วขึ้น 30% และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าการดื่มน้ำมากขึ้น 1.5 ลิตรต่อวัน จะทำให้คนเผาผลาญได้ประมาณ 17,400 แคลอรี่ต่อปี ประมาณ 2 กิโลกรัม 9. ปฏิบัติตามกฎ 2.5 นาที กฎนี้กำหนดขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐโคโลราโด และวิทยาเขตแพทยศาสตร์แอนชูตส์พวกเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบเบาสลับหนัก และต้องออกกำลังกายหนัก 2.5 นาทีทุกวัน สิ่งสำคัญคือออกกำลังกายอย่างหนัก 5-30 วินาที ระหว่างออกกำลังกาย เช่นการเร่งความเร็วขณะขี่จักรยาน หรือวิ่งบนลู่วิ่ง และพัก 4 นาที อาจเพิ่มการเผาผลาญของคุณได้ และคุณจะเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น 200 แคลอรี่ ให้ออกกำลังกายแบบเข้มข้น และทุ่ม 100% ให้กับการเผาผลาญไขมันมากขึ้น 8. กินน้อยลงแต่บ่อยขึ้น มันเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณกินบ่อยๆ ก็เป็นการทำให้ร่างกายรู้ว่าไม่จำเป็นต้องสะสมไขมัน เมื่อเราข้ามมื้ออาหาร เราส่งสัญญาณตรงกันข้าม และเรามักกินมากขึ้น จากการวิจัยของภาควิชาโภชนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโตรอนโต การกินน้อยและบ่อย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ 15% และระดับอินซูลินได้เกือบ 28% อินซูลินมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าขาดอินซูลิน กลูโคสก็จะเข้าไปไม่ถึงเซลล์ไขมันหรือกล้ามเนื้อ 7. เอาแสงสีฟ้าสว่างออกจากจอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์ นี่เป็นอีกวิธีง่ายๆ ในการเพิ่มการเผาผลาญของคุณ เอาแสงสีฟ้าออกจากโทรศัพท์ถ้าคุณใช้ก่อนนอน ถึงอย่างนั้นผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าควรหลีกเลี่ยงการดูหน้าจอก่อนเข้านอนไปเลย โอ้โหแม่ การวิจัยที่ดำเนินการโดยนักวิทยาศาสตร์จากภาควิชามนุษยวิทยาทางสรีรวิทยาที่มหาวิทยาลัยคิวชูพบว่าแสงจ้าจะทำให้สมองสับสน ซึ่งจะหยุดผลิตเมลาโทนิน การเผาผลาญของเราเชื่อมโยงกับรูปแบบการนอน ปริมาณ และคุณภาพการนอนหลับของเราอย่างมาก ปรับโทนแสงที่ปล่อยออกมาจากหน้าจอ แล้วคุณจะมีการนอนหลับที่ดีขึ้น 6. หยุดนับแคลอรี่ นักโภชนาการแนะนำให้คุณหยุดโฟกัสที่แคลอรี่ และให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารที่คุณกินมากขึ้น เนื่องจากแคลอรี่ทั้งหมดไม่เท่าเทียมกัน ตัวอย่างเช่น เบอร์เกอร์ที่มีแคลอรี่สูงอาจเป็นอันตรายได้ แต่ถั่วมีแคลอรี่สูงนั้นมีประโยชน์ ผัก ถั่ว และเมล็ดพืช เป็นอาหารจากธรรมชาติ และผ่านกรรมวิธีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และพวกมันทั้งหมดมีองค์ประกอบที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพมากกว่าอาหารประเภทแป้งที่คล้ายคลึงกัน อาหารเหล่านี้ช่วยให้เราชินกับอาหารใหม่ เสริมสร้างร่างกายด้วยวิตามิน และแร่ธาตุ และทำให้หายหิวได้ 5. ปล่อยให้อากาศเย็นเข้าห้องนอนของคุณ การวิจัยจากสถาบันโรคเบาหวานแห่งชาติ และการย่อยอาหารและโรคไต และสถาบันสุขภาพแห่งชาติแนะนำว่าอุณหภูมิเย็นในห้องส่งผลต่อไขมันสีน้ำตาล ชั้นไขมันที่ปกป้องร่างกายจากความหนาว ส่งผลให้ไขมันสีขาวแตกตัว และเผาผลาญพลังงานเคมีเพื่อสร้างความร้อน ผู้ทดลองต้องนอนในห้องที่มีอุณหภูมิต่างกัน เป็นกลาง เย็น และอุ่น หลังจากนอนในห้องที่เย็น 4 สัปดาห์ ผู้ชายก็กำจัดไขมันสีขาวจำนวนมากออกจากช่องท้อง เพราะงั้นก็เปิดแอร์ตอนกลางคืนเลย 4. ลืมเรื่องการนอนกลางวันไปได้เลย วิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่าคนเราเผาผลาญไขมันได้น้อยลง เมื่อนอนหลับระหว่างวัน และตื่นในตอนกลางคืน กลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคโลราโด ได้ศึกษาคนที่มีสุขภาพดี 14 คน เป็นเวลา 6 วัน ในช่วง 2 วันแรก ผู้ทดลองนอนหลับในตอนกลางคืน และไม่ได้งีบหลับในเวลากลางวัน จากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนรูปแบบการนอน เพื่อเลียนแบบตารางการนอนของนกฮูก ปรากฏว่าเมื่อผู้คนงีบหลับ ระบบเผาผลาญของพวกเขาแย่ลง เนื่องจากนาฬิกาชีวภาพของพวกเขาปรับเพื่อให้เข้ากับตารางเวลาของพวกเขาได้ไม่เต็มที่ ถ้าคุณทำงานกะกลางคืน แพทย์แนะนำให้ลดจำนวนแคลอรี่ที่คุณบริโภคลง 50-60 แคลอรี่ 3. เมินการไดเอทสัปดาห์ละครั้ง cheat meal เป็นวิธีที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่นักกีฬาสมัครเล่น และนักกีฬามืออาชีพ ซึ่งหมายความว่าคุณเมินการไดเอทสัปดาห์ละครั้ง คุณกินทุกอย่างที่ต้องการได้ แม้ว่าอาหารเหล่านี้จะเป็นอาหารต้องห้ามในไดเอทของคุณก็ตาม ความลับเบื้องหลังสิ่งนี้อยู่ในการหลอกล่อใจตัวเอง เมื่อคุณรู้ว่าคุณจะต้องได้รับรางวัลสำหรับความพยายามของคุณ คุณจะปฏิเสธอาหารที่ไม่ดี เพื่อสนองความต้องการแบบปุ๊บปั๊บได้ง่ายกว่ามาก 2. กำจัดความเครียด จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอไฮโอ ความเครียดทำให้การเผาผลาญของเราช้าลง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเราเครียด เรามักจะกินอาหารมัน หวาน และเค็มมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการบริโภคอาหารที่มีแคลอรี่สูง ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ส่งผลต่อการเผาผลาญของเรา และทำให้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้น เพราะงั้นอย่ากินมากเกินไปเมื่อคุณเครียด 1. นอนหลับให้เพียงพอ อีกสักหน่อยกับการนอนหลับที่ดี การนอนหลับอย่างมีคุณภาพเป็นเวลา 8 ชั่วโมง ตั้งแต่ 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ถึง 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา มีส่วนช่วยอย่างมากในการเผาผลาญ นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณกำจัดไขมันหน้าท้องที่ไม่ต้องการด้วย ในการศึกษาที่ดำเนินการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มาเรียเพีย เซนออน จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย และผู้ช่วยศาสตราจารย์อาริเชคเตอร์ จากศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยโคลัมเบียกล่าวว่า ผู้ที่นอนหลับน้อยกว่า 5 ชั่วโมง มีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น และเป็นโรคอ้วน มากกว่าผู้ที่นอนหลับเพียงพอ 1. กระโดดตบ นี่คือการออกกำลังกายแบบวอร์มอัพและคาร์ดิโอที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เลือดสูบฉีดก่อนออกกำลังกาย ยืนตัวตรงโดยแยกเท้ากว้างเท่าสะโพกและแขนทั้งสองอยู่ด้านข้าง เริ่มกระโดดแยกเท้าออกจากกัน ยกแขนขึ้นและปรบมือเหนือหัว เมื่อคุณกลับลงพื้นแล้วให้กระโดดอีกครั้ง ทำต่อไป1นาทีและเตรียมทำท่าถัดไป เคล็ดลับคือให้กล้ามเนื้อของคุณกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา 2. Pendulum Lunge นี่คือท่าลันช์พื้นฐานที่มีการบิดตัว เว้นแต่ว่าคุณจะทำสองด้านพร้อมกัน ไม่ใช่แค่เดินหน้าหรือถอยหลัง วิธีนี้จะช่วยให้คุณออกกำลังกายสะโพก ต้นขา และก้นจากทุกด้าน เพื่อเพิ่มผลลัพธ์สูงสุด ยืนตัวตรงโดยให้เท้าชิดกัน และแขนอยู่ข้างลำตัว ถอยกลับด้วยขาขวาแล้วย่อบนส้นเท้าของคุณ งอเข่าและให้เข่าขวาแตะพื้น เกร็งแกนกลางและก้นของคุณไว้ อย่างอเอว คุณคงไม่อยากปวดหลังส่วนล่าง และทำให้การออกกำลังกายเสียเปล่าหรอกนะ ตอนนี้ดันตัวเองขึ้นและก้าวไปข้างหน้า เหยียดขาซ้ายของคุณ และเหวี่ยงขาขวาไปข้างหน้าให้เหมือนลูกตุ้ม อย่าหยุดอยู่ที่ท่ายืน ก้าวไปข้างหน้าทั้งเท้า และงอเข่าอีกครั้ง คราวนี้ใช้เข่าซ้ายแตะพื้น ย้ำอีกครั้งว่าให้เกร็งแกนกลางของคุณ และให้หลังตั้งตรง ทำอีกครั้ง มันควรดูเหมือนลูกตุ้มที่เหวี่ยงไปมา ทำต่อไปเป็นเวลา 30 วินาที จากนั้นสลับขาของคุณ และทำต่อไปอีก 30 วินาที ด้วยขาซ้ายของคุณ 3. Pause Squat ขาด้านหน้า ด้านหลัง และสะโพกของคุณจะได้ออกแรงแบบสุดๆ และคุณจะรักท่านี้ ยืนตัวตรงโดยแยกเท้าให้กว้างเท่าไหร่ ย่อตัวลงในท่าสควอต งอเข่าและดันก้นออก ให้หลังตรงและอย่ายกส้นเท้าขึ้นจากพื้น ลองนึกภาพว่ามีเก้าอี้อยู่ข้างหลังคุณ นั่งลงบนเก้าอี้ในจินตนาการ จากนั้นอยู่นิ่งๆเป็นเวลา 3 วินาที แค่ต้องจำไว้ว่าเก้าอี้ตัวนั้นไม่ใช่ของจริง จากนั้นลุกขึ้นไปที่ท่าเริ่มต้น และทำใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง 10 ครั้งก็น่าจะพอก่อนที่คุณจะทำท่าออกกำลังกายท่าต่อไป 4. Mountain Climber Twist ท่านี้มุ่งเป้าไปที่แกนกลาง หน้าท้อง และสะโพกของคุณ ทำท่าวิดพื้น โดยให้ฝ่ามือบนพื้นใต้ไหล่ของคุณ ประคองร่างกายส่วนล่างของคุณบนนิ้วเท้า ดึงขาขวาของคุณไปที่หน้าอก บิดแกนกลางของคุณไปพร้อมๆกัน และพยายามให้เข่าถึงข้อศอกซ้าย วางขากลับลง แล้วทำซ้ำด้วยขาซ้าย และข้อศอกขวา ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขึ้นบันไดแบบเท่ๆ ทำต่อไปเป็นเวลา 30 วินาที 5. Burpee พวกมันเร็ว แรง บริหารเกือบทั้งร่างกายของคุณ และเพิ่มการ cardio ให้กับการออกกำลังกายด้วย burpee ยืนขึ้นโดยแยกเท้ากว้างเท่าสะโพก จากนั้นย่อเข่าและวางมือบนพื้น เตะขาไปข้างหลังเพื่อทำท่าวิดพื้น งอศอกจนหน้าอกของคุณแตะพื้น แล้วดันตัวเองกลับขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันให้ขาของคุณมาอยู่ใต้ลำตัว ดันขาเพื่อลุกขึ้น เหยียดตรงและยกมือขึ้นไปในอากาศ เมื่อคุณลงพื้นให้เริ่มทำต่อไปโดยไม่หยุดพัก 10 ครั้งก็น่าจะได้ 6. วิดพื้นแบบ blast off รูปแบบวิดพื้นนี้บริหารทั่วทั้งร่างกาย ซึ่งดีกว่าวิดพื้นปกติ มันเป็นการผสมผสานระหว่าง squat burpee และวิดพื้น ในการเริ่มต้นให้อยู่ในท่าวิดพื้นมาตรฐาน วางมือของคุณไว้ใต้ไหล่ และเขย่งเท้าของคุณ เริ่มเคลื่อนตัวลงไปที่พื้น โดยให้หน้าอกแตะพื้น แล้วดันตัวเองกลับขึ้น เมื่อคุณกลับสู่ท่าเริ่มต้นแล้ว ให้งอเข่าและดันก้นของคุณไปด้านหลัง จนเกือบนั่งบนส้นเท้า มือของคุณควรอยู่บนพื้นที่เดิม ให้หลังตรงและเกร็งหน้าท้องของคุณ กลับไปที่ท่าเริ่มต้นและเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดทำ10 ครั้งก็น่าจะโอเค 7. วิดพื้นแบบเพชร ให้ไบเซปของคุณได้ออกกำลังกายอย่างสมควรได้ ทำท่าวิดพื้นปกติก่อน โดยวางมือไว้ใต้ไหล่เหมือนท่าก่อนหน้า ขยับมือเข้าหากันจนนิ้วชี้แตะนิ้วโป้ง มือควรเป็นรูปทรงของเพชร งอข้อศอกและลดลำตัวลง แตะพื้นด้วยหน้าอก ให้หลังตรง และให้แน่ใจว่าแขนของคุณอยู่ใกล้กับลำตัวมากที่สุด ถ้าคุณแยกข้อศอกออกจากกัน ไบเซปของคุณจะไม่ได้รับการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม เพราะท่าจะไม่มั่นคง ตอนนี้ดันตัวเองขึ้นและทำซ้ำ อีกครั้งนะ 10 ครั้งก็น่าจะได้ 8. Back Extension มันอาจจะดูงี่เง่า แต่มันเป็นตัวท็อปในการบริหารหน้าท้องของคุณ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลังที่ใหญ่ที่สุด เช่นเดียวกับหน้าท้องของคุณ และแม้แต่หลังส่วนล่างด้วย นอนคว่ำหน้าด้วยเหยียดขาตรง และแขนวางข้างลำตัว พยายามอย่าเอาจมูกไปแตะพื้นล่ะ ตอนนี้เกร็งหน้าท้อง และยกหัวและไหล่ขึ้นจากพื้น ค้างไว้แบบนี้สัก 2-3 วินาที แล้วกลับลงไป ทำต่อไปเป็นเวลา 30 วินาที และเตรียมพร้อมสำหรับท่าออกกำลังกายท่าสุดท้ายของเซตนี้ 9. Tricep Dip นี่คือท่าออกกำลังกายท่าสุดท้ายของการออกกำลังกายเซตนี้ คุณจะต้องมีโซฟา เก้าอี้ หรือพื้นผิวที่ยกขึ้น เพื่อเพิ่มพลังให้ไทรเซปของคุณ นั่งบนโซฟาและวางมือไว้ข้างลำตัว ใช้นิ้วจับที่ขอบให้แน่น เลื่อนตัวลงจากโซฟา และเอนตัวลงบนส้นเท้า ให้ขาของคุณตรง และมือของคุณอยู่บนขอบ ให้แน่ใจว่าข้อศอกของคุณตั้งตรง เช่นเดียวกับร่างกายทั้งหมดตั้งแต่หัวไหล่ลงมา ตอนนี้งอข้อศอกของคุณในมุมฉาก แล้วดันตัวเองกลับขึ้น แค่นั้นแหละ ง่ายๆแค่นี้ 20 ครั้ง แล้วคุณทำเสร็จแล้ว เก่งมาก